เมื่อชาวกัมพูชาพูดถึงเมืองไทยเปรียบเทียบกับมาเลเซียหลังจากไปมาทั้งสองประเทศ แตกต่างกันอย่างไรบ้างในปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งไทยกับมาเลเซียต่างเป็นประเทศที่ก็ฟรีวีซ่าให้กับชาวกัมพูชา แน่นอนว่ามีหลายๆคนก็เคยเดินทางเข้าไปในทั้งสองประเทศ เรียกได้ว่ายุคหลังๆก็ถูกพูดถึงว่าการพัฒนาค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ถ้าเป็นในมุมของชาวกัมพูชา ที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านจะมองอย่างไรกับการพัฒนาของไทยและมาเลเซีย โดยความเห็นของชาวกัมพูชาบางคนก็บอกว่าบรรยากาศของตัวเมืองจะแตกต่างกันมากๆเลยนะ ก็คือจำนวนของประชากรจะต่างกัน รวมไปถึงวัฒนธรรม สภาพแวดล้อมอะไรต่างๆก็ต่างกันด้วย แม้ว่าจะมีการพัฒนาในระดับใกล้เคียง ในขณะที่บางคนก็มองว่าหลายๆเมืองของมาเลเซียการพัฒนาไม่ได้โดดเด่นไปจากต่างจังหวัดของไทยมากนัก แต่ความแออัดคือเรื่องที่ชัดเจน หลายๆพื้นที่ของมาเลเซียคนก็จะน้อยกว่า โดยสังเกตได้จากจำนวนของรถยนต์ ขณะที่บางคนก็มองว่าค่าครองชีพในมาเลเซียก็สูงกว่า โดยเฉพาะการเดินทางและก็ถ้าขับรถก็จะมีค่าผ่านทางให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง แต่ถนนก็จะทำได้เนียบกว่าจริงๆ ขณะเดียวกันก็มองว่าถนนทั่วไปแบบมาตรฐานที่เจอได้แบบในไทย ก็นับว่าเป็นสิ่งที่เป็นมาตรฐานที่ดีแล้ว ความเห็นถัดมาก็บอกว่ามาเลเซียดีกว่าไทยตรงแค่ค่าแรงสูงกว่า ใครได้ไปทำงานที่มาเลเซียนะ จะสามารถมีรายได้ได้มากกว่าการทำงานที่เมืองไทย แต่มันก็ยากกว่าสำหรับชาวกัมพูชา ในไทยสามารถหางานทำได้ง่ายกว่าอันที่จริง แม้จะบอกว่ามาเลเซียค่าแรงสูง แต่เหมือนกับว่างานก็จะไม่ได้หาได้ง่าย เมื่อเทียบกับไทยที่เปิดโอกาสให้กับชาวกัมพูชา เหมือนว่าประเทศไทยก็จะเลือกแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะในเพื่อนบ้านใกล้เคียงมากกว่า ในขณะที่มาเลเซียก็อาจจะมีทางเลือกแรงงานจากประเทศอื่นๆ รวมไปถึงวัฒนธรรมความเป็นอยู่ที่ต้องปรับตัวจนเกินไป คนนี้ก็เลยบอกว่าผมรู้สึกว่าเมืองไทยชีวิตความเป็นอยู่มันจะสบายกว่า เพราะว่าไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย การทำงานก็สามารถหางานได้ง่าย แม้ว่าจะไม่ได้รับค่าตอบแทนในแบบที่สูงกว่า สิ่งสำคัญคือโอกาสในการทำงานในไทยนั้นง่ายกว่ามากๆสำหรับชาวกัมพูชา ขณะที่บางความเห็นนะครับก็มองว่าถนนที่มาเลเนี่ยจะดีกว่าเล็กน้อยนะถ้าเทียบกับไทย มันเห็นชัดเจนจากเส้นทางระหว่างเมืองเส้นทางหลัก แต่ถนนเส้นทางระหว่างชุมชนเส้นทางรองๆ ผมมองว่าทั้งสองประเทศไม่ค่อยต่างกันเลย เรียกว่าใกล้เคียงกันมากๆ แต่ข้อเสียของมาเลเซียคือมาตรฐานการครองชีพนั้นสูงกว่าไทย มันอาจจะรับกับการที่พวกเขามีรายได้ที่สูงกว่า ความเห็นถัดมาครับบอกว่าความรู้สึกตอนไปประเทศไทย คือไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนัก ข้ามไปฝั่งไทยไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย เพราะไทยเหมือนเป็นประเทศที่คล้ายกันอยู่แล้ว แต่พวกเขาจะเป็นในเวอร์ชั่นที่พัฒนามากกว่า แต่ถ้าเป็นที่มาเลเซียด้วยความที่เราอยู่ห่างไกล นั่นจะทำให้เรารู้สึกว่านั่นคือวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปเลย เราไม่ได้อยู่ติดกับมาเลเซียนะ ก็เลยรู้สึกว่ามาเลเซียจะดูมีวัฒนธรรมที่เราต้องทำความรู้จักสักหน่อย การดำรงชีวิตมาตรฐานกฎเกณฑ์ต่างๆที่แตกต่างออกไป รวมไปถึงสภาพแวดล้อมที่ทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยชินมากนัก การไปมาเลเซียครั้งแรกก็รู้สึกเลยว่า คือไม่ได้มีหลายๆอย่างคล้ายกับกัมพูชาแบบที่ไทยเป็น ไทยจะมีความคล้ายกันมากกว่า แต่พอไปมาเลเซียในส่วนของการพัฒนาอันที่จริงไม่ค่อยต่างจากไทยแต่สภาพแวดล้อมบรรยากาศกับความรู้สึกของตัวเมือง มันเหมือนอยู่ในคนละวัฒนธรรมอย่างชัดเจน ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าการไปเมืองไทยให้ความรู้สึกแค่ไปอีกพื้นที่นึงที่อาจจะต้องปรับตัวในแง่ของการพัฒนาเฉยๆแต่มันก็ไม่ต้องปรับอะไรมาก แต่ถ้าว่าการไปมาเลเซียจะรู้สึกเหมือนอยู่อีกประเทศหนึ่งที่อยู่คนละโซนกัน มันเหมือนผมไปอยู่ในเมืองของเศรษฐีอาหรับอะไรประมาณนั้นเลย อาหารการกินรวมไปถึงสิ่งต่างๆ จะไม่ได้เหมือนที่ไทยเป๊ะๆซะทีเดียว แต่ที่ไทยอาหารการกินต่างๆ ก็ไม่ค่อยแตกต่างจากประเทศของผมมากนัก แต่สำหรับมาเลเซียก็จะมีบางเมนูที่ก็ฉีกแหวกแนวไปจากสิ่งที่เราเคยเจอในชีวิตประจำวันเลย พอเอากรุงเทพเทียบกับ เค แอล เค แอล จะดูเป็นเมืองที่ให้ความรู้สึกพัฒนามากกว่า แต่มันก็จะรู้สึกแค่ขนาดพื้นที่บางส่วนเท่านั้น ในส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยแตกต่างจากกรุงเทพ แต่กรุงเทพจะเป็นเมืองที่ใหญ่ได้มากกว่า ในขณะที่ความเห็นถัดมานะครับ ก็พูดถึงความแตกต่างในตัวเมืองใหญ่นะครับ เจาะลงไปเรื่องนี้อย่างชัดเจนเลยก็บอกว่า ไปกรุงเทพครั้งแรกเจอแต่ต่างชาติเต็มไปหมดเลยจะรู้สึกว่าเป็นเมืองที่เปิดรับกับความหลากหลายทางเชื้อชาติมากกว่า ขณะที่การไป เค แอล ครั้งแรก เมืองแห่งนี้ดูสวยหรูจริงๆ คือมันเนี๊ยบมากเลย นึกว่าอยู่สิงคโปร์ แต่ดูไปมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย ตอนนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าผมชอบกรุงเทพมากกว่า ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาตอบกลับบอกว่า นั่นเพราะว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ออกแบบมาเหมาะกับคนทั่วไปมากกว่า กรุงเทพเหมาะกับนักเดินทาง มีนักเดินทางเข้ามาจากทั่วทุกมุมโลก ดังนั้นจะทำให้คุณรู้สึกว่าเมืองแห่งนี้มีการขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะพบกับความมีสีสันความไม่เคยหลับไหลของตัวเมือง ขณะเดียวกัน เค แอล ในหลายๆจุดก็จะเงียบเหงากว่าถ้าเทียบกับกรุงเทพโดยตรง และไม่ค่อยมีความวุ่นวายนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่ชอบการที่ไม่มีรถอยู่บนถนนมากเกินไป แต่พอได้สัมผัสถึงบรรยากาศโดยรวม ไอ้ความที่มันเงียบมันนิ่งเกินไปในบางพื้นที่ มันก็ทำให้ผมเข้าใจในความรู้สึกว่า เค แอล อาจจะดูน่ากลัวมากกว่า แม้พวกเขาจะเป็นเมืองที่ปลอดภัยนะ แต่ในทางตรงกันข้าม ผมรู้สึกอุ่นใจกับเมืองแบบกรุงเทพ กรุงเทพให้ความรู้สึกแบบปลอดภัย เพราะว่ามีผู้คนมากมายอยู่ในทุกพื้นที่ รวมไปถึงชาวต่างชาติที่เข้ามา ด้วยความที่เราก็เป็นต่างชาติเหมือนกัน เจอกับต่างชาติที่เข้ามาเหมือนกัน แน่นอนว่ามันสร้างบรรยากาศที่อุ่นใจได้มากกว่า ในขณะที่ตอนไปที่ เค แอล เราจะเจอกับชาวต่างชาติน้อยกว่า และก็จะเจอกับคนท้องถิ่นเสียเป็นส่วนใหญ่ นั่นจึงทำให้เรารู้สึกว่ามีคนเข้ามาในกรุงเทพพร้อมๆกันไม่ต่างจากเรา และเราก็ไม่ได้ดูเป็นคนที่แตกต่างแต่อย่างใด ความเห็นต่อมาครับบอกว่าตึกแฝดเปโตรนาดของมาเลเซียดูยิ่งใหญ่มากเลย นั่นคือสิ่งที่ผมเจอ มันยิ่งใหญ่กว่าทุกๆตึกในกรุงเทพซะอีกนะ แต่น่าเสียดายที่ เค แอล น่ะเป็นเมืองเล็กมากเลย ประเทศพัฒนาได้ขนาดนี้แต่เมืองพวกเขากลับเล็กมากๆในเรื่องของขนาดพื้นที่ คือผมนึกว่าพื้นที่แค่พอประมาณตอนที่ผมอยู่ที่พนมเปญซะด้วยซ้ำ กรุงเทพมีตึกที่น่าสนใจเหมือนกันนะ แต่นั่นน่ะเป็นเมืองใหญ่ ใหญ่มากๆเลย ผมไปกรุงเทพมาหลายครั้งมากๆ แต่ทุกวันนี้ก็ยังเดินไม่หมดสักที คือเมืองมันใหญ่เกินไป แต่ขอยืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ผมรู้สึกว่าเมืองของมาเลนั้นเล็กกว่ามากเลย มันเป็นพื้นที่เล็กน้อยเลยเมื่อเทียบกับกรุงเทพ ความเห็นถัดมาครับบอกเช่นกันว่า เค แอล ให้อารมณ์เหมือนผมไปเที่ยวดูไบยังไงอย่างนั้นเลย พวกเขามักจะชูตึกสูงเป็นจุดขาย แต่กรุงเทพของไทยจะทรงพลังกว่า มีความน่าตื่นตาตื่นใจมากกว่า ผมยังงงอยู่เลยว่ากรุงเทพสามารถเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วมาเป็นจุดขายได้อย่างน่าสนใจ พนมเปญก็มีวัดสวยๆเหมือนกันนะนะ แต่ทำไมไม่สามารถดึงดูดได้แบบนี้บ้าง อันที่จริงเราเห็นวัดในกัมพูชาอยู่เป็นประจำ พอไปเจอวัดที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพผมกลับตื่นเต้นในความงดงามของศิลปะในสไตล์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากๆ นี่คือความเป็นเอกลักษณ์ของเราเลย ในขณะที่มาเลเซียจะไม่ได้มีอะไรที่เหมือนกันมากนัก ในอีกมุมหนึ่งก็คิดว่ามันเป็นจุดที่ขาดของมาเลเซียนะ การที่มาเลมีตึกสูงมันให้อารมณ์เหมือนอยู่ในเมืองเศรษฐี แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้รู้สึกถึงความทรงพลังในการเป็นจุดขายแต่อย่างใด ความเห็นต่อมาครับบอกว่า ในแง่ของการท่องเที่ยวยังไงประเทศไทยก็ค่อนข้างเหนือกว่าอยู่แล้ว แม้แต่สำหรับเราที่เป็นเพื่อนบ้านเองก็รู้สึกว่าพวกเขาทั้งสองประเทศเป็นประเทศที่น่าภูมิใจนะ ถนนการเดินทางอยู่ในระดับที่เป็นมาตรฐานสากลได้ทั้งคู่เลย แต่ในแง่ของการทำงานก็จะรู้สึกว่าร่วมงานกับคนไทยนั้นง่ายกว่า ลักษณะของคนไทยจะมีความสนุกสนานในการทำงานได้มากกว่า ความเห็นต่อมาครับบอกว่าน่าเสียดายมาเลเซียผมมองว่าประเทศนี้มีทรัพยากรที่ดีกว่าไทยซะอีกนะ น่าสนใจมากกว่าอีก แต่พวกเขาเหมือนกับไม่ได้เน้นไปที่ด้านการท่องเที่ยวแบบขีดสุดมากนัก ผมมองว่านี่เป็นอีกหนึ่งประเทศที่สามารถทำการท่องเที่ยวให้โด่งดังแบบไทยได้ และก็ทำเลดีกว่าเวียดนามซะด้วย ถ้ามาเลทำแบบเวียดนามก็อาจจะโด่งดังด้านการท่องเที่ยวได้มากกว่า อันนี้น่าจะหมายถึงว่ามีภาคเอกชน มีการลงทุนด้านการท่องเที่ยวมากนะฮะ เน้นด้านนี้เป็นพิเศษเลย ความเห็นต่อมาครับบอกว่าการที่มาเลไม่ได้เน้นภาคของการท่องเที่ยวในระดับที่ไทยทำนั้นเป็นเพราะว่าพวกเขามีข้อได้เปรียบ หรือว่าสามารถสร้างรายได้จากอย่างอื่นได้ต่างหาก อย่าลืมนะว่า สิ่งที่มาเลได้เปรียบคือทำเลที่ตั้งที่อยู่ในเส้นทางการค้าที่พลุกพล่าน มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก พวกเขาสามารถทำรายได้จากตรงนั้นได้อยู่แล้วแน่นอน การท่องเที่ยวของมาเลก็ทำได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเป็นรองจากไทยด้วยนั่นก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีแล้วไม่ใช่เหรอ ในขณะที่คอมเมนต์ก่อนหน้านะครับก็เข้ามาตอบกลับบอกว่า นั่นจึงเป็นจุดที่น่าสนใจยังไงล่ะ มาเลเซียมีทำเลที่น่าสนใจได้มากกว่า ถ้าพวกเขาจะเน้นทางด้านนี้จริงๆ ก็สามารถทำได้ดีไม่แพ้จากไทยเลย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็ให้ความเห็นว่า นั่นเป็นเหตุผลที่ยังทำให้มาเลเซียเจริญกว่าไทยอยู่เพราะทำเลที่ตั้งที่ได้เปรียบ สำหรับทั้งสองประเทศทำเลดีนะ แต่ผมก็รู้สึกว่า เมืองต่างๆของมาเลเซียก็ยังพัฒนาได้มากกว่าเมืองต่างๆของไทยอยู่ดี แต่กรุงเทพจะกลายเป็นเมืองที่น่าสนใจและก็ทรงพลังมากที่สุด เพราะตอนนี้ก็เป็นที่ยอมรับกันอยู่แล้วในยุคนี้ ว่าพวกเขาคือเมืองที่เป็นที่รู้จักได้มากกว่าสิงคโปร์ซะอีก มีโอกาสกับกรุงเทพในอนาคตที่พวกเขาจะเป็นเมืองที่เติบโตได้มากกว่า สำหรับมาเลเซีย ผมคิดว่าพวกเขาได้เปรียบไทยเพราะมีต้นทุนเดิมที่มีอยู่ แต่ขณะเดียวกันนะ สิ่งที่กำลังผลิดอกออกผลของไทยจะเติบโตได้มากกว่าได้ในอนาคต ความเห็นของชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับ คนสุดท้ายเลยคนนี้บอกว่า ความแตกต่างของทั้งสองประเทศหลังจากที่ผมไปมาผมรู้สึกว่ามาเลเซียจะยังคงจัดการได้ดีอยู่แต่ว่าไทยก็อาจจะทำตามได้ไม่นาน ถนนโดยทั่วไปจะไม่ค่อยมีปัญหาในขณะที่ถนนของไทยก็ยังพบเห็นปัญหาได้อยู่บ้าง แต่ยังไงทั้งสองประเทศถือว่าทำได้ดีนะ ผมอยากให้ประเทศของผมมีถนนแบบทั้งสองประเทศนี้ สภาพแวดล้อมของทั้งไทยกับมาเลผมคิดว่าแทบจะคล้ายกันอยู่แล้ว ผมพูดในมุมของคนทำงานขับรถบรรทุกสินค้า การเดินทางในไทยกับมาเลถ้าไม่จับสังเกตจริงๆ ก็จะไม่มีความรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ต่างกันมากนัก เหมือนเป็นการเชื่อมโยงอย่าง smooth มากๆ ถนนทั่วไปในไทยก็ทำได้ดีเทียบเท่ากับมอเตอร์เวย์ให้เห็นอยู่บ่อยครั้งเลย ในขณะที่ประเทศอื่นๆในอาเซียนจะฉีกหนีจากสองประเทศนี้ไป อย่างการเดินทางในเวียดนามก็จะต่างจากทั้งไทยกับมาเลไปเลย สำหรับความเห็นในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้เช่นเคยนะครับท่านผู้ชมสามารถกดดูที่คลิปอื่นๆต่อเนื่องกันได้เลยนะครับถ้าอยากฟังต่อนะครับสำหรับวันนี้ส